โอเคครับผม วันนี้ผมขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนะ วันนี้ก็ผมนะครับ เอสงาย แล้วก็ วันนี้เรามาอยู่ในเกม All Star Tower Defense ครับผม แล้วก็วันนี้คือผมจะมารีวิวตัวละครของเจ้า มาดาระในเกม All Star ครับผมนะ ซึ่งเป็นตัวละครใหม่แบบล่าสุดเลยครับผมนะ ที่เพิ่งเข้ามาครับผมนะ สามารถหาได้จากกล่อง3ผมนะ สามารถหาตัวมาดาระได้จากกล่อง Chistmas Box 3ผมนะ
Okay.
ซึ่งแน่นอนว่าในไลฟ์วันนี้คือผมแจกแน่นอนครับผมนะ ไม่ต้องห่วงว่าใครจะไม่ได้กัน คือผมแจกแน่นอนครับผมนะ โอเคเนาะ ส่วนใครที่อยากดูตัวละคร ตัวนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมนะ โอเค ใครกดแล้วก็ไปดูกันเลย let's go ครับผม อ่ะ ตอนนี้นะก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วผมนะก็ ด่านที่ผมจะใช้รีวิวก็คือด่านของโทริโกะครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือสวยขึ้นกว่าเดิมครับผมนะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับผมนะก็ ใครที่ถามว่าเสียงพี่เป็นอะไรวันนี้ก็คือเสียงเพิ่งตื่นครับผมนะ เสียงเพิ่งตื่นเลยครับผมนะ เพราะว่า มันเป็นเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาตอนที่ตอนเช้านั่นก็คือประมาณ8โมงครับผมนะ คือพี่เพิ่งตื่นนะผมนะ ก็ วันนี้ค่อนข้างที่จะตื่นสายครับผมนะวันนี้ ครับผมเนาะ ตัวที่จะได้คือผมจะวางเจ้า บูม่าก่อนแล้วกัน เอ้าผิดตัวเฉยวางจีนอสไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับผมนะก็ผมจะทางจีนอสก่อนแล้วกัน เพราะว่าให้เขาแบบว่าไปตีก่อนแล้วกันเนาะ ให้เขาเคลียร์ก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยวางบูม่าครับผมนะ ผมวางผิดตัวจริงๆคือวางบูม่าก่อนแล้วค่อยวางเจนอสครับผม ไม่เป็นไรก็วางก่อนแล้วกัน ค่อยๆไปค่อยๆไปครับผมนะ โดยที่ของค่าวางของมาดาระครับผมนะ ค่าเริ่มต้นนี่คือ 5,000 ครับผมนะ เท่ากับเกรย์ครับผมนะ เท่ากับเกรย์เลยครับผม ก็ตัวประมาณแพงแบบพอๆกัน เดี๋ยวมาดูกันว่ามาดาระนั้นจะเหนือกว่าหรือเปล่าครับผมนะ จำตัวที่ว่าเหนือกว่าหรือเปล่า แล้วก็จะโหดหรือเปล่าผมนะ ต้องรอดูว่าผมนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวตอนนี้คือผมก็ต้องบอกว่ารอเงินก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมทำการตัดคลิปเพื่อรอเงินครับผมนะ เพื่อจะได้คลิปแบบว่าจะได้ไม่ต้องยาวเกินไปท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวพี่จัดคลิปก่อนแล้วกัน อ่ะ โอเคครับผมนะ ตอนนี้คือผมก็ได้ทำการวางเจ้ามาตาระครับผมนะ ก็คือ ค่าวาง 5,000 ค่าเริ่มต้นนี่คือ 2,450 ส่วนระยะ 45 แล้วก็ วงในการไม่ใช่วงดิเขาเรียกว่าอะไรนะ วินาทีต่อการโจมตีก็คือ 6.45 ผมนะ 6.45 ก่อนการโจมตี 1 ครั้งครับผมนะ ก็ใช้เป็นคาถาไฟครับผมนะ เบสิกเลยครับผมนะ สับเจ้าตระกูลของอุจิฮะครับผมนะ ก็คือว่าเขาใช้คาถาไฟแบบเบสิกไปแล้วเนาะ โอเค ถ้าใครที่ติดตามนารูโตะครับผมนะ ก็คือจะรู้เลยว่า เจ้าตระกูลของอุจิฮะเนี่ย มันใช้คาถาไฟตั้งแต่เด็กครับผมนะ โอเค ส่วนผมทำการอัพขั้นที่1 ขั้นที่1ก็คือใช้เงิน 4,500 แล้วก็บวกแค่ พลังโจมตีครับผมนะ โอเค อัพเลยครับผมนะ ตอนนี้ก็คือ พลังโจมตีอยู่ที่ 4,900 ระยะ 45 ส่วน การโจมตีต่อหนึ่งครั้งก็คือ 6.45 ผมนะโอเคมันคือความเร็วในการโจมตีนะผมนะ 6.45 โอเคผมนะ ขั้นที่ 2 ใช้เงิน 5,000 แล้วก็บวกระยะ 10 ระยะแล้วก็บวก damage 2,550 นะผมนะโอเค อัพไปเลยกัน นะผม ตอนนี้ damage โดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ 7,450 ระยะ 55 ส่วนวินาทีในการโจมตีก็คือ 6.46 นะผมนะ จุด45 สิ โอเคแล้วก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็อัพต่อผมนะ อัพขั้นที่ 3 ใช้เงิน 6,000 บาทใช้แล้วก็บวก damage 2,750 ผมนะโอเค อัพเลยครับผม โอเคตอนนี้ damage อยู่ที่ 12,000 ผมนะ 10,200 ผมนะแล้วก็ระยะ 55 ส่วนความเร็วในการโจมตีคือ 6.45 เท่าเดิมผมนะเท่าเดิมทุกอย่างนะผมนะโอเค อัพขั้นที่ 4 ใช้เงิน 7,000 ผมนะ ระยะบวก15แล้วก็บวก damage 3,000ผมนะโอเคผมนะอัพเลยกัน ก็ตอนนี้คือ damage อยู่ที่ 13,200 ระยะ 70ครับผมนะค่อนข้างที่จะวงกว้างครับผมนะตอนนี้คือวงใกล้กับจะกว้างแล้วผมนะโอเคแล้วก็ดูทรงแล้วคืออัพคงหลายขั้นน่าดูครับผม โอเคอัพยาวๆผมนะขั้นที่ 5 ใช้เงิน 8,000 บวกระยะ 15 แล้วก็ บวกพลังโจมตี 3,500ครับผมนะโอเคผมนะอัพไปแล้วผม โอเคเนาะ ขั้นที่ 6 ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ผมนะก็อัพเหมือนเดิมผมนะใช้เงิน850เอ้ย850อ่ะ 8,500 แล้วก็บวกพลังโจมตี 3,500 ผมนะอัพเลยครับผม ยังไม่มีท่าเปลี่ยนแปลงผมนะยังใช้คาถาไฟเหมือนเดิมผมนะ โอเคเดี๋ยวผมทำการอัพไปจนกว่า จะถึงท่าใหม่แล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวขั้นที่ 7 นี้ใช้เงิน 8,500ผมนะ บวกพลังโจมตี 3,500 เท่าเดิมผมนะอัพเลยครับผม โอเคเนาะส่วนขั้นต่อไปใช้เงิน 100,000 นะผมนะแล้วก็ บวกระยะ30บวกพลังโจมตี 50,000 แล้วก็เป็นซามูไรกาวสแมัชผมนะก็คือใช้ซูซานโน่ผมนะโอเค เดี๋ยวตอนนี้คือผมต้องอัพบูมาก่อนนะกันเพราะว่าเดี๋ยวเงินจะไม่พออัพนะผมนะ ผมคิดว่าเจ้ามาตานั้นนี่ผมว่าแบบค่อนข้างที่ว่าจะแรงครับผมนะแล้วก็อัพตั้งหลายขั้นนะผมนะอัพหลายขั้นแบบมากๆครับผมนะ ก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังกับตัวนี้เยอะครับผมนะสำหรับผมนะผมนะก็ว่า หนึ่งเลยคืออัพยาว ผมว่าพลังก็คือคงจะ OP เหมือนกันนะผมนะ โอเคเดี๋ยวก่อนแรกก็คือผมต้องอัพบูมาก่อนนะนะเพราะเดี๋ยวจะได้มีเงินมาอัพเจ้ามาตานะครับผมเนี่ย เดี๋ยวระหว่างรอก็ตัดคลิปก่อนนะกันเนาะ โอเคผมนะตอนนี้ก็เราก็ทำการแบบว่ารอเงินขึ้นแสนของท่านผู้ชมก็คืออัพไปแล้วนะอัพทั้งเซเบอร์อัพทั้งบูมา คือตอนแรกคือผมคิดว่ามันคงจะแบบว่า อัพแค่ไม่กี่ขั้นมั้งพวกตัวละครจากกล่องเนาะก็คือที่แบบไม่นึกว่ามันจะมาแบบหลายขั้นขนาดนี้เนาะก็คือแบบตกใจเลยก็คือแบบ ใช้เงินเยอะเกินโอเคเนาะ ต่อมาก็คือห้าไม่ใช่ห้าต่อไปก็คือขั้นที่7ไม่ใช่ขั้นที่7เนี่ยลืมหมดแล้วเนี่ยโอเคผมนะก็ ต่อไปก็คือท่านที่8นะผมนะก็คือใช้เงิน100,000 บาทนะผมนะ บวกพลัง50,000ระยะ30แล้วก็เป็นท่าใหม่ด้วยก็คือซามูไรกาวสแมัชผมนะโอเคใช้ซูซานโนในการโจมตีอัพเลยครับผม โห เป็นซูซานโนที่แบบว่ายังไม่ถึงนะผมนะ เป็นซูซานโนที่แบบว่ายังไม่เต็มตัวผมนะ อัพขั้นต่อไปก็คือใช้เงินอยู่ที่ ใช้เงินอยู่ที่105,000 บาทครับผมนะ โอเคส่วนการโจมตีระยะนี้ก็คือ วงค่อนข้างที่แบบจะกว้างมากผมนะเป็นทรงกลวยที่ว่ากว้างมากแล้วก็ ระยะค่อนข้างที่ว่าจะไกลครับผมนะ ระยะที่ว่าค่อนข้างที่จะไกลครับผม เป็นการว่า summon ซูซานโนออกมาแล้วก็ทุบพื้นผมนะ ไม่ใช่ทุบพื้นนี่แบบว่าเอาดาบมาฟันพื้นแล้วกลายเป็นขึ้นดาบ โอเคอัพขั้นต่อไปเลยกันเนาะ โอเคผมนะตอนนี้เราก็มาเดินทางมาถึงขั้นที่9ผมนะก็ ขั้นที่10ก็จะใช้เงินอยู่ที่101,000เอ้ย110,000ครับผมนะ บวกนะ60,000โอเค ไม่ใช่บวกนะ60,000บวกดาวเป็น60,000ยาว60,000นี่คือตีทั้ง map บอกเลย map เลยจริง โอเคอัพต่อไปนะผมนะ อัพเลยครับผมว่า ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรครับผมนะผมบอกแต่ damage ครับผมตอนนี้ โอเคอัพเรื่อยๆผมนะ ยังที่ว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมนะ ค่อนข้างที่จะมีหลายขั้นมากๆนะถ้าผมเดาก็คือประมาณบูม่ามั้งบูม่าไม่กี่ขั้นว่า บูม่ามี18ขั้น ซูซานโน่ก็คงมี18ขั้นเหมือนกันนะ โอเคแล้วก็ อัพขั้นต่อไปผมนะเป็นขั้น13ผมนะอัพเลยผมนะก็ โอเคคือ damage เยอะมากท่านผู้ชม damage ที่ว่าเยอะมากนะครับผมตอนนี้คือ damage 378,700ผมนะระยะ115โจมตีก็คือ 6.45ผมนะ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ damage กับระยะผมนะ แต่มันไม่ตีแอร์มั้งหรือเปล่าอาจจะมีขั้นท้ายตีแอร์ อาจจะเป็นแบบซูซานโน่ขั้นท้ายตีแอร์ผมนะ เอาจริงๆคือ skill น่าจะตีแอร์แล้วนะ skill คือมันกว้างมากเลยนะเนี่ยคมดาบมันน่ะ น่าจะตีแอร์ได้ผมนะ โอเคอัพขั้นต่อไปเลยขั้นที่14ผมนะ โอเคผมว่าแล้วไงว่าต้องมีด้วยซามูไรอะไรชูริเคนเอ็กเพรสเอ็กโพชั่น ซามูไรชูริเคนเอ็กโพชั่นของมันก็คือ เป็นแบบว่ายังไงเนี่ยเป็นซูซานโนปลาดาวกระจายระเบิดนี้เหรอ ใช้เงินอยู่ที่ 350,000นี่ผมนะโอเคเดี๋ยวพี่รอเงินก่อนแล้วกัน ใช่เงินค่อนข้างที่จะเยอะผมนะโอ้ผมตกใจว่าจะมี18ขั้นที่ไหนได้มี15ขั้นนะผมนะมี15ขั้นนะผมนะโอเค ก็คือตอนนี้ก็คือพี่แกว่าเล่นเพื่อแบบว่าไปคุมหน้าโซนตัวมอนวิ่งนะผมนะโอ้โห ผมว่ามันโจมตีเร็วดีเลยเว้ย ประมาณแบบถ้าตีแอนนะผมว่าน่าจะเป็นตัวฟรีที่โหดกว่าซาสึเกะแหละ น่าจะโหดกว่าซาสึเกะมั้งถ้าใช่นะถ้าตีแอนด้วยนะครับผมนะเพราะมันตัวที่หาง่ายกว่าซาสึเกะแล้วก็ทำง่ายกว่าด้วยครับผมนะ เนาะถ้ามันแบบว่าอย่างนั้นจริงๆผมว่าจะติด meta แทนซาสึเกะครับผม เนี่ยถูกไหมคือบวกระยะ 25.3 แล้วก็ บวก damage อีก300,000นะผมว่ามันเยอะมากๆเลยเลยเว้ยเอาจริง มันไม่ใช่ตัวที่แบบกระจอกกระจอกนะคือมันตัวผมว่ามันก็โหดพอใช้ได้ครับผมนะ โอเคครับผมนะก็เมื่อกี้นี้คือติดตรงที่ไฟล์มันมีปัญหาเนาะก็คือต้องอัดใหม่ครับผมนะก็ไม่เป็นไรครับผมนะก็ผมนะเป็นขั้นที่15นะขั้นที่15ก็คือเป็นการเรียกซูซาโน่มาปล่อยดาวกระจายแล้วก็ระเบิดนะผมนะเป็นงาน ที่แบบว่าโคตรจะดีแล้วก็ไม่เผาผมนะท่านผู้ชมก็คือผมว่า ตัวซูซาโน่ของมาระนั้น perfect มากๆนะคือมันสวยมากผมนะก็ไม่ค่อย lag ครับผมนะคือมันไม่ lag ครับผมนะ ก็คือมันไม่ lag เหมือนซาสึเกะครับผมนะก็คือซูซาโน่แบบทั้งตัวแต่ของมาดาระก็คือว่าตัวแบบครึ่งตัวแล้วก็เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะดีครับผมนะแล้วก็ตีแอร์ด้วยผมนะสับขั้นที่15ผมว่ายังไงยังไงซะมาดาระก็คงจะติด meta แทน ซาสึเกะแล้วแหละเอาจริงเพราะว่าตัวโหดมากด้วยแล้วก็หาง่ายด้วยผมนะในการเปิดกล่องเนาะแทบจะไม่ต้องไป อีโวหาตัวนะครับยุ่งยากครับผมนะก็จะเป็นตัวที่คนน่าจะใช้เยอะพอสมควร สำหรับเจ้ามาดาระผมนะโอเคก็คลิปในการรีวิวก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงหน้าเกมกัน โอเคครับผม ตอนนี้ก็เป็นการที่เรามาอยู่กันหน้าเกมแล้วก็เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับผมคิดว่าเจ้าตัวของมาดาระคือโหดจริงๆแล้วตรงนั้นก็คือโหดมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะอัพหลายขั้นเนาะก็คืออัพแบบหลายขั้น แต่ว่าอาจจะกินเงินเยอะกว่าซาสึเกะครับผมนะกินเงินเยอะกว่าซาสึเกะแล้วก็แต่ถามว่าดีไหมคือมันดีผมนะผมว่ามันดีมากเลยนะก็ลองไปหาใช้กันได้แล้วกันเนาะเดี๋ยวตอนประมาณสัก ไม่เที่ยงก็4 โมงผมนะผมจะเปิดไลฟ์ผมนะถ้าผมเปิดไลฟ์เมื่อไหร่ก็ ผมจะมาทำการแบบว่าแจกผมนะจะ แจกเจ้ากล่องขวัญนี่ครับผมนะเพราะว่าผมมีค่อนข้างที่ว่าจะเยอะพอสมควรผมนะโอเคเนาะใครที่แบบว่ายังไม่ได้กล่องของมาตานะก็สามารถมาเอากับผมได้ในไลฟ์ผมนะก็เอาไว้เจอกันตรงในไลฟ์ผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผมนะโอเคเนาะก็ สำหรับใครที่กดแล้วก็ขอขอบคุณครับผมนะโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผม